สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ มื้อนี้บ้านสวนแห่งมณีนะครับ จะมาแนะนำ นำเสนอนะครับ ขั้นตอนการเปลี่ยนยอดนะครับ เปลี่ยนยอดบักสีดานะครับ ภายในสวนของเฮานะครับ มื้อนี้นะครับก็ขอเว้าเป็นภาษาอีสานนะครับ เนื่องด้วยนะครับ เนื่องด้วยมีลูกค้าหรือว่า FC นะครับ ทางลาวนะครับ เพิ่นได้พิมพ์ข้อความนะครับ ถามเข้ามานะครับว่าอยากให้ทางสวนเนี่ยครับ สอนนะครับ หรือว่านำเสนอวิธีการเปลี่ยนยอดของบักสีดานะครับ ให้เบิ่งนะครับ หลังจากที่เฮาอะนะครับ เคยลงวิธีการตอนนะครับ การขยายพันธุ์โดยการตอนนะครับ ลงไปในคลิปที่ผ่านๆมาแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยว่าอยากจะเห็นวิธีการขยายพันธุ์โดยการเปลี่ยนยอดนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็อยากเอาไปเปลี่ยนยอดบักสีดาภายในสวนของเพิ่นนะครับ เฮากะขอนะครับ เว้าเป็นภาษาอีสานนะครับ ซึ่งทางฝั่งพี่น้องทาง สปป.ลาวนะครับ เพิ่นก็จะได้ฟังแบบว่าฮู้เรื่องแหน่จักหน่อยนะครับ ครับผม ก่อนอื่นนะครับ เฮาก็จะมาแนะนำนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับ ในการเปลี่ยนยอดนะครับ เริ่มต้นนะครับ กะที่ผมใส่ก็เป็นคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์นี่นะครับ ต้องใหม่นะครับ ต้องใหม่นะครับ เปลี่ยนมีดใหม่นะครับ ตลอดนะครับ สำหรับการปฏิบัติงานแต่ละครั้งนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ความคมนะครับ มีดต้องคมนะครับ นี่นะครับ คัตเตอร์นะครับ ถ้าเฮาบ่ใช้งานนะครับ เฮาต้องรูดเก็บนะครับ เพื่อที่จะบ่ให้เกิดอันตรายต่อเฮานะครับ เวลาปฏิบัติงานนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับ อันนี้เขาเอิ้นอิหยังนะครับ พลาสติกนะครับ พลาสติกพันตานะครับ อันนี้นะครับ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นถุงพลาสติกทั่วไปนะครับ ใช้บ่ได้นะครับ บางคนเคยเห็นนะครับ เคยมีคือกันนะครับ ว่าไปตัดนะครับ ไปตัดเอาถุงพลาสติกที่เหมือนกับที่เขาใส่ห่อบักสีดาเนี่ยครับ แล้วก็มาพันนะครับ <laughs> อันนี้ใช้บ่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นพลาสติกพันตานะครับ แบบเขาใช้ในการขยายพันธุ์พืชโดยตรงเลยนะครับ หาซื้อได้ที่ร้าน เขาเรียกไงนะ ร้านการเกษตรทั่วไปนะครับ ถ้าอยู่ทางไทยเฮานะครับ นี่ครับ คุณสมบัติของเขานะครับ ในการ นี่ก็จะเหนียวนะครับ เหนียว ยืดได้นะครับ เวลาที่เขาพันตานะครับ มันก็สิบ่ขาดนะครับ อันนี้นะครับ ยืดได้นะครับ คุณสมบัติของเขา อันนี้สำคัญเลยนะครับ ถ้าจะเป็น พลาสติกที่ใช้ในการทาบกิ่งนะครับ มันก็จะหนากว่านี้แน่นะครับ หนากว่านี้แน่ อันนี้ เขาใส่ในการติดตานะครับ ติดตาเปลี่ยนยอดนะครับ ครับผม และ ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพันธุ์ดี ที่เขาจะเอามาเสียบกับต้นต่อนะครับ ต้นต่อ เนี่ยครับ คุณสมบัติของต้นต่อเนี่ยครับ ก็คือ ต้องแข็งแรงนะครับ แข็งแรง หรือว่า เฮาอยากให้ ต้นที่จะเฮาเอามาเปลี่ยนนี่ครับ เป็น พันธุ์ใหม่ หรือว่าบางคนอาจจะเฮ็ดต้นหนึ่งมีหลายๆพันธุ์นะครับ เป็นแฟนซีไปนะครับ ก็ มื้อนี้นะครับ เนื่องด้วยที่สวนของเฮานะครับ บ่ได้เฮ็ดเป็นต้นต่อนะครับบ่ได้ตั้งใจว่าสิเปลี่ยนยอดนะครับเฮาก็เลยต้องหานะครับยอดที่จะ เป็นต้นต่อนะครับ พอใส่ได้นะครับ เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นการนำเสนอวิธีซื่อๆนะครับ มาเบิ่งนะครับ ยอดก็จะเป็นยอดที่เป็นกิ่งกระโดงนะครับ เป็นกิ่งกระโดงแบบนี้นะครับ เป็นกิ่งกระโดง แบบนี้นะครับ บริเวณที่เขาจะทำการเสียบยอดก็ คือ บริเวณที่มันกึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับ มันจะติดง่ายกว่ากันนะครับ แก่ไปก็บ่ค่อยดี อ่อนไปก็บ่ค่อยดีนะครับ ก็เอากลางๆนะกึ่งแก่กึ่งอ่อนก็คือนี่ครับช่วงนี้นะครับแถวนี้มันถ้าเขียวนี่คืออ่อนนะครับ ถ้าจังซี่ก็จะแก่ไปนะครับ ถ้าจังซี่เอาก็เอากลางๆนะครับกึ่งแก่กึ่งอ่อนนี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ กลางๆนี้นะครับ ถ้า สมมุติว่า ผมจะเปลี่ยนยอดต้นนี้นะครับ คือต้นนี้นี่ผมอยากเปลี่ยนยอดนี่ครับ ผมก็ต้องตัดแต่งกิ่งก่อนนะครับถ้าคือว่าจะเปลี่ยนยอดต้นนี้เลยนะครับ ผมก็จะตัดแต่งกิ่งก่อน อาจจะตัดประมาณพี่นะครับ แล้วก็ให้เขาแตกยอดออกมาใหม่แบบนี้นะครับ แตกยอดออกมาใหม่ นะครับ แล้วก็ทำการเสียบนะครับ ครับผม
เหมือนตัวนั้นป่ะ
ครับ แล้วก็ พอเขาได้แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือต้นเป็นยอดของต้นต่อนะครับ ต้นต่อแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพันธุ์ดีที่เขาจะเอามาเสียบ กับต้นนี้นะครับ ครับผมมาเบิ่งนะครับ ก็ ยอดพันธุ์ดีนะครับก็แล้วแต่เฮานะครับ ว่าเฮาอยากได้ ต้นพันธุ์ชนิดใดนะครับ เอาไปเสียบกับต้นตอนะครับ อยู่สวน ก็จะมีหงเป่าสือนะครับ หงเป่าสือ นี่นะครับ โดย การ เลือก ยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพันธุ์ดี ก็ จะดูที่ต้น พันธุ์ดี ต้นแม่ของเขานะครับ ต้นแม่ของเขานี่นะครับ มาเบิ่งที่ต้นแม่ของเขาว่า เขามีความสมบูรณ์ ให้ผลผลิตดีบ่ ดก นะครับ เพราะว่าถ้าเขาได้ต้นพันธุ์ที่ดี
ดูลูกไป
เนี่ยครับถ้าเขาได้ต้นพันธุ์ที่ดีนะครับ ต้นแม่ที่ดีเนี่ยนะครับ เวลาเขาเอายอดมันไปเนี่ยครับ ไปเสียบไปขยายพันธุ์นะครับ เขายอดของเขาหรือ ต้นที่เขาเอาไปเสียบเนี่ยมันก็จะออกมาดีคือยังต้นแม่ของเขานะครับ เนี่ยครับเบิ่งนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ สมบูรณ์ ออกลูกดกนะครับ ให้ลูกดีนะครับ นี่นะครับ นะครับ มาเขาก็สิมาเบิ่งนะครับ ว่า เขาสิเอาจังใดนะครับ เอาไปเสียบยอดนะครับ มาเบิ่งนะครับ ยอดนะครับ ก็ถือเป็นการแต่งกิ่งไปในตัวนะครับก็จะนับมานะครับ นับมาเลยครับ ประมาณ1ข้อนะครับ จากนี้นะครับ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อนะครับอยู่สวนก็สิตัดอยู่ประมาณ5ข้อถึง7ข้อนะครับตัดเลยครับ นี่นะครับก็เป็นการแต่งกิ่งไปในตัวเลยนะครับ แต่งกิ่งไปในตัว มานะครับบานี้ ยอดพันธุ์ดีนะครับรูดใบออกนะครับรูดใบออกให้เบิดเลยครับ รูดใบออกให้เบิด นี่นะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมว่า ยอดนะครับ บริเวณที่เขาใส่เนี่ยก็กึ่งแก่กึ่งอ่อนคือกันนะครับกึ่งแก่กึ่งอ่อน แก่ไปก็จะบ่ค่อยดีบันไดอ่อนไปก็บ่ค่อยดีนะครับ เขาก็จะใส่ ช่วงที่กึ่งแก่กึ่งอ่อนนะครับ นี่ครับตัดอันแก่ออก แล้วก็ ตัดอันนี้ออกนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เขาใส่ เขาก็จะได้อยู่ประมาณ หนึ่งตาหนึ่งคอนะครับ หนึ่งคอ คอตานะครับ ตามันก็จะออกแตกแบบนี้นะครับนี่ครับ ตาจะออกแบบนี้ ผมจะใส่เบิดได้เลยครับ จากนี้มาหอดนี้นะครับ ก็เป็น3ขอนะครับหลุ่นว่า คอใดจะออกนะครับ นี่ครับ เมื่อได้ยอดพันธุ์ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอายอดพันธุ์ดี ไปเสียบ กับ ต้นต่อนะครับ ต้นต่อของเขานะครับมาเลยครับ วิธีการเฮ็ดแผลนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการทำแผลนะครับ ทำแผล เฮาก็จะเฮ็ดแผลที่ต้นตอ และก็ยอดพันธุ์ดีนะครับ ครับ การเปลี่ยนยอดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมก็ลืมไปนะครับ มันจะมีอยู่สองวิธีนะครับ สองวิธีนะครับ การเปลี่ยนยอดก็คือ เสียบข้างนะครับ เสียบข้าง แล้วก็เสียบกลางนะครับ แบบใส่ลิ่มนะครับ เสียบข้างกับเสียบกลาง เดี๋ยวผมจะเสนอวิธีการเสียบข้างก่อนนะครับ มาเบิ่ง เฮาต้องมาเทียบเบิ่งก่อนนะครับ ว่า มาเทียบเบิ่งว่าต้นตอกับยอดพันธุ์ดีนะครับ ต้องให้มันส่ำกันนะครับ หรือว่าให้ต้นตอนี่ใหญ่กว่ายอดนะครับ ใหญ่กว่ายอดพันธุ์ดีนะครับ เพื่อเวลาเฮาเฮ็ดแผลนะครับ มันก็จะได้แนบชิดกันนะครับ ถ้ายอดมันน้อยกว่าต้นตอ เฮาก็ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับผม มา เดี๋ยวผมจะเฮ็ดแผลนะครับ เดี๋ยวเราทำแผลที่ต้นตอก่อนนะครับ นี่ครับ ผมจะเฮ็ดอยู่ข้อนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะทำแผล นี่ครับ ผมทำแผลลงไปให้ถึงข้อนะครับ ปาดเข้าไปประมาณ 1 ใน 3 นะครับ 1 ใน 3 1 ใน 3 ของต้นตอนะครับ ขนาดต้นนะครับ 1 ใน 3 ของขนาดต้น แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มึงนะครับ แบบนี้นะครับ ให้แผลเรียบที่สุดนะครับ สำหรับอันนี้ให้แผลเรียบที่สุดนะครับ ถึงว่าเฮาต้องใช้มีดที่มีความคมนะครับ แผลจะเรียบนะครับ แล้วก็ตัดออกจักหน่อย นี่นะครับ ตัดออกจักหน่อยนะครับ นี่นะครับ แผลบริเวณนี้นะครับ ต้องเรียบนะครับ ต้องเรียบ นี่เฮ็ดลงไปจนฮอดข้อนะครับ ผมจะผ่าลงไปนะครับ เฮ็ดแผลลงไปจนสุดข้อพอดีนะครับ สุดข้อพอดีนะครับ ประมาณนี้ ไปหยุดอยู่ที่ข้อนะครับ นี่ครับ มา ที่นี่นะครับ เฮาก็จะมาเฮ็ดแผล มาเฮ็ดแผลที่ยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพันธุ์ดี นี่นะครับ เฮาก็จะเฉือน เฉือนไปเลยนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งนะครับ ต้องเรียบนะครับ ต้องเรียบนะครับ เพราะว่าบริเวณที่มันจะติดกันนะครับ ที่จะเฮ็ดให้มันติดกันนะครับ ก็คือบริเวณนี้ครับ บริเวณเปลือกครับ บริเวณเปลือกของเขานะครับ มาเบิ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเยื่อ เฮาก็เวลาเฮามาประกบตรงนี้นะครับ พยายามให้ตรงเปลือกนี่ครับ มันประกบกันนะครับ เขาก็จะเชื่อมกันนะครับ นะ พอเฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วนะครับ ก็มาวัดเบิ่ง ประมาณเบิ่งนะครับ ว่าแผลมันยาวส่ำใดนะครับ ให้มันส่ำกันนะครับ อันนี้ นี่จั่งซี้เนาะ เฮาก็ตัด ให้มันส่ำกันนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ มาที่นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือ เสียบนะครับ เสียบ เสียบลงไปนะครับ เอาเบิ่งนะครับ เสียบลงไปนะครับ เสียบลงไป ต้องให้แผลนะครับ มันแนบชิดติดกันนะครับ มาดูนะครับ ด้านข้างนี่นะครับ มันจะชิด นี่ครับ ข้างนี้ก็ชิดกันคือกันนะครับ ชิดกันนะครับ ถ้ายอดมันน้อยนะครับ ต้นตอมันใหญ่ ก็ชิดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ชิดด้านใดด้านหนึ่ง มา ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือการพันผ้าพันแผลนะครับ ผมจะพันจากด้านล่างนะครับ ขึ้นด้านบนนะครับ นี่นะครับ ดึงจักหน่อยนะครับ ดึงจักหน่อย พันนะครับ พันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดึงจักหน่อยบริเวณแผลนี่ครับ ใส่นิ้วกดในจักหน่อยนะครับ ใส่นิ้วกดไว้นะครับ เพื่อที่จะให้แผลเขานะครับ แนบชิดติดกันที่สุดนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ พันไปเลยนะครับ ผมจะพันคลุมไปเลยนะครับ พันให้ปิดไปเลยไปเบิดเลยครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ พันปิดไปเลย เพื่อป้องกันนะครับ ป้องกันบ่ให้น้ำมันเข้านะครับ ป้องกันบ่ให้น้ำมันเข้า ถ้าน้ำมันเข้านะครับ มันก็จะไปเฮ็ดให้บริเวณแผลนี่ครับ เน่านะครับ มันก็จะบ่ติดนะครับ ถ้าเฮาบ่มั่นใจเฮาก็มาซ้ำอีกก็ได้ครับ ซ้ำบริเวณที่มันเป็นแผลนะครับ นี่ครับ ซ้ำให้มันติดที่สุดนะครับ ดึงให้จักหน่อยนะครับ นี่เห็นบ่ครับ ดึงให้จักหน่อย ให้เรียบที่สุดนะครับ นี่นะครับ เมื่อเฮาได้แบบนี้แล้วนะครับ แบบนี้แล้ว เราสามารถที่จะตัดหม่องนี้ได้เลยนะครับ ตัดออกนะครับ ตัดออกได้เลยนะครับ หรือว่าเราปล่อยไปให้มันแตกตาจักหน่อยนะครับ สำหรับบักสีดาเนี่ยครับ บ่ต้องปล่อยให้เห็นตาก็ได้นะครับ เมื่อเราได้เฮ็ดแบบนี้แล้วนะครับ ถิ่มไว้ประมาณ 5 มื้อนะครับ 5 ถึง 7 มื้อนะครับ 5 ถึง 7 มื้อนะครับ ถ้ายอดมันบ่เน่านะครับ มันบ่ตายนะครับ ยอดพันธุ์ดีนะครับ ยอดพันธุ์ดีเขายังเขียวอยู่แบบนี้นะครับ ประมาณ 7 มื้อเนี่ยนะครับ นี่ครับ ยอดพันธุ์ดีเขายังเขียวอยู่แบบนี้นะครับ เขาจะมีตาขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เฮากะใส่คัตเตอร์นะครับ ใส่มีดนะครับ มาเปิดนะครับ เปิดเฉพาะตามันนี่นะครับ เปิดเฉพาะตามันนี่นะ นี่นะครับ ค่อยๆนะ ระวังนะครับ เวลาถ้ามันติดนะครับ ประมาณ 7 มื้อนะครับ 7 มื้อ ถ้ามันติด มาเปิดออกส่ำนี่ครับ นี่ครับ เปิดออกส่ำนี้นะครับ ถ้ามันติดแล้วนะครับ นี่นะครับ เปิดออกส่ำนี่ ถ้าตานี่มันติด เฮาก็เปิดออก ตาใดมันติดครับ เปิดแต่ตามันนะครับ เปิดแต่ตามันนะครับ นะครับ เปิดแต่ตา ระวังให้มัน อย่าให้มันถืกดอกนะครับ ยอดมันครับ ยอดนะครับ นี่ครับ ข้างนี้ก็มีตา สมมติว่าตาข้างนี้ติด เฮาก็มาเปิดออกแต่ นี่ครับ เปิดออกมาแต่ตามันส่ำนี่นะครับ จนเขาอาจจะแตกยอดออกมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ สมมุติว่า ยอดนี่เป็นของตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ เฮาก็ค่อยมากรีดออก กรีดผ้าพลาสติกตรงนี้ออกก็ได้ครับ หรือว่าบ่กรีดก็ได้ครับ เอาไว้จนเฮามั่นใจว่ามันติดดีแล้วนะครับ เฮาค่อยมาปาดออกก็ได้ เพราะว่าบางเทื่อพลาสติกอันนี้นะครับ เฮาพันหลายโพด หรือว่ามันอาจสิบ่เปื่อยออกนะครับ กิ่งเฮาก็จะกิ่วก็หยังก็ไปนะครับเนาะ อันนี้ก็ไปลองเบิ่งนะครับ ไปลองเบิ่ง เพราะว่าตอนที่ผมเรียนมาหรือว่าฝึกหัดมาทีแรกนะครับ ก็บ่ได้ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ก็มาเรียนรู้กับผู้รู้ หรือว่าตาม Google หรือว่า YouTube อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ทดลองไปเรื่อยๆนะครับ จนประสบความสำเร็จนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อยู่ที่ความพยายามนะครับ ครับผม ก็หวังว่านะครับ อาจจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเกิดประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ครับผม มื้อนี้นะครับ สวนแห่งมณีนะครับ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ที่นำเสนอ อยากให้เฮาเฮ็ดอีหยังนะครับ มาเฮาก็เฮ็ดให้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเฮานะครับ ถ้าผู้ใดอยากติดตามเฮานะครับ กดติดตามเราได้ที่บ้านสวนแห่งมณีนะครับ สวนแห่งมณีนะครับ แล้วก็เบอร์โทร 089 222 4319 ครับผม มื้อนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ